มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวคุกกี้ Eternal Sugar กันนะคะ โดยอันดับแรกนะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน skill กันก่อนเลยอ่ะใดๆคือชีเป็นธาตุพิษนะคะ เป็นสายระเบิดแล้วก็เป็นกองกลางนะคะ มาเริ่ม skill ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ยาวมากเลยฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตนเองบนก้อนเมฆและมอบภูมิคุ้มกันกับโล่พลังชีวิตให้ พร้อมดึงดูดศัตรู ด้วยสายลมน้ำตาลแสนหวาน และสร้างความเสียหายในระยะเวลาที่กำหนด โดยศัตรูได้รับความเสียหายจะได้รับ debuff กลลวงแสนหวาน และมีการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายที่มีภูมิคุ้มกัน หลังจากนั้นน้ำตาลจะแตกตัว พร้อมสร้างความเสียหายให้กับเหล่าศัตรู และทำให้อยู่ในสถานะตราตรึง แถมยังเพิ่มเวลาต่อเนื่องตามสัดส่วน ให้กับกลลวงแสนหวาน ที่มอบให้กับเป้าหมายเพิ่มเติมด้วย ซึ่งสถานะตราตรึงจะถูกเปลี่ยนให้เป็นผ่อนคลาย เมื่อมีการลบล้าง ภูมิคุ้มกันหรือสิ้นสุดลง และจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับเป้าหมายที่มีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันในที่นี้คือ ที่มันเป็นโล่แบบของนักธนูอะไรอย่างงี้ปะเนาะน่าจะทำ damage แรงกับอีตัวพวกนั้น คุกกี้อีเทอร์นอลชูการ์จะใช้ความงดงามอันโดดเด่น มอบ debuff โทษตัวเอง ให้กับศัตรูที่โจมตีตัวเอง ซึ่งเมื่อ debuff โทษตัวเอง มีจำนวนซ้อนทับสูงสุด ก็จะสร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังโจมตีของเป้าหมาย แล้วเปลี่ยนเป็น debuff ลดการฟื้นฟู และเพิ่มความเสียหาย ชีเป็นแบบว่าเหมือนค่อนข้างที่จะกด skill แล้วก็ taunt ศัตรูเพื่อให้มาตีตัวเอง แล้วพอแบบศัตรูตีตีตีปุ๊บ จนถึง stack ระดับหนึ่งเนี่ย damage มันเหมือนจะสะท้อนกลับไปโดนคนที่ตีอ่ะ โดยจะคิดตามจำนวนพลังโจมตีสูงสุดของไอ้ฝั่งนู้นด้วยนะ ถ้าสมมติว่าตัว damage ตีเชียร์มันก็จะสะท้อน damage กลับไปใส่อีกฝั่งหนึ่งแบบแรงเลยนะ มอบโล่พลังชีวิตให้ตัวเองเมื่อเริ่มการต่อสู้ และภูตก้อนเมฆจะปรากฏตัว ออกมารอบบริเวณ โดยภูตก้อนเมฆจะคอยตามหลังเพื่อนร่วมทีม พร้อมมอบ buff ให้ตนเองกับเพื่อนร่วมทีม และมอบ debuff กับความเสียหายให้กับฝ่ายศัตรู ซึ่งฟังก์ชันดังกล่าวจะแกร่งยิ่งขึ้นกรณีที่มีจำนวนคุกกี้เพื่อนร่วมทีมน้อยลง คุกกี้ Eternal Sugar ผู้เปล่งประกายงดงาม จะต้านทานต่อเอฟเฟกต์ผ่อนคลายตราตรึงและดึงดูด ก็คือ Eternal Sugar เจอ Eternal Sugar จะไม่ค่อยมีผลอะไรนั่นเองนะคะ คือชีกด skill มันจะเป็นสายลมน้ำตาล ซึ่งฟื้นฟูพลังชีวิต หกเปอร์เซ็นต์ทุก หนึ่ง วินาน เจ็ด วิ โล่พลังชีวิต แปดสิบห้า ของพลังชีวิตสูงสุด นาน สิบ วิ เอาดีๆ ฉันแอบรู้สึกว่า Eternal Sugar เนี่ย ควรจะแบบติดออฟลองเป็นพลังชีวิตปะ จะได้โล่เยอะ แล้วเหมือนแบบชีจะเป็นแบบค่อนข้างเรียกศัตรูมาตีชีด้วยอะ ความเสียหายสายลมน้ำตาล ความเสียหายสูงสุด สิบสี่ ครั้งนาน สามจุดห้า วิ ความเสียหาย หนึ่ง ครั้ง ก็คือเป็นเสียหาย dot นั่นแหละ แบบจึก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 แล้วก็เพิกเฉยต่อการลดความเสียหายของเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดึงดูด สาม วิ แล้วก็มีกลลวงแสนหวานเพิ่ม debuff สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบห้า วิ ลดจำนวนโล่ที่ได้รับลง สิบห้า ซ้อนสูงสุด สาม อัน ความเสียหาย สี่เจ็ดห้า อันนี้คือจะทำให้อีกฝั่งได้รับโล่น้อยลงใช่ไหม แปลว่าโล่ของ Snapdragon อะไรเงี้ย ก็คือแบบจะเสกน้อยลงว่างั้น แล้วก็จะมีแบบเพิ่ม debuff ด้วยให้ฝั่งศัตรูแบบโดน debuff นาง Eternal Sugar แรงขึ้น skill ถัดมา ตราตรึงชั่วนิรันดร์ ความเสียหายของแสงตราตรึง ถ้าเป็นคุกกี้ความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด บวก หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพัน เลยเหรอของพลังโจมตีแล้วก็เพิกเฉย สี่สิบ ถ้าเป็นอื่นๆก็แรงเหมือนกันนะคะ ตราตรึง สาม วิ ก็คือไอตราตรึงเนี่ยมันจะเป็นแบบแช่นะคะ เป็น feel เหมือนคล้ายๆแช่แข็ง สาม วิ แล้วก็เพิ่ม ศูนย์จุดห้า วินาทีต่อกลลวงแสนหวานที่มอบให้กับเป้าหมาย หนึ่ง อัน เสียหาย สี่เจ็ดห้า ก็คือถ้า skill ชีกลลวงแสนหวานเนี่ยซ้อนทับได้ สาม อันเนี่ย ชีสามารถแช่ได้นานถึง สี่จุดห้า วินะคะ แล้วก็มีความเสียหายเพิ่มเติมด้วย แล้วก็จะมีสถานะผ่อนคลาย ถ้าเป็นคุกกี้เนี่ยจะลดความเร็วในการฟื้นฟู cool time ฮะ cool time แบบช้าลงเหรอ มันกันซีน mystic แล้วกันซีนอีกอะ่ะ ก็คือ cool time จะแบบจะวนช้าลงอะ่ะ สมมติว่าแบบอีกฝั่งหนึ่ง cool time ห้าวิอย่างเงี้ย ประมาณ หกเจ็ด วิอย่างงี้แทนอะจาก ห้า วิอะประมาณนั้นปะ นาน สิบแปด วินาทีเหรอ แอบแรงนะ ลดความเร็วการโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดการฟื้นฟู สิบ อ่ะ รับฮิวน้อยลง ตีช้าลง แรงเกิน อันนี้จะเป็นโทษตัวเอง ถ้าสมมติว่าศัตรูมาตีเราเนี่ย จะรู้สึกผิด จะรู้สึกผิดมากว่าทำไมเราต้องตี Eternal Sugar ชีเป็นความสวยขนาดนี้ ฉันรู้สึกผิดจัง แล้วพอรู้สึกผิดปุ๊บ ก็จะลดความเสียหายที่สร้างได้ สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> นาน สิบห้า วิ ซ้อนได้ สาม อัน ซ้อนได้ สาม อัน นั่นหมายความว่า ตีเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่อนข้างจะแรงเลย แล้วก็ความเสียหายเมื่อโทษตัวเองซ้อนทับสูงสุด หกร้อยเก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของผู้โจมตี Oh my god อีหกร้อยนี้ของพลังโจมตีอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าอีกฝั่งหนึ่งโจมตีล้านหนึ่ง ก็บวกไปอีก หกร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเค นะคะ แล้วก็ สี่ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของคุกกี้ Eternal Sugar อีก มันเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยตรงเนี้ย Oh my god เพิ่มความเสียหาย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วิ ลดการฟื้นฟู ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วิ มันมีลดฟื้นฟูเยอะมาก สามสิบ ตรงนี้ แล้วก็จะมีอีก สิบ ข้างบนน่ะ แล้วก็มี Beast passive นะคะ passive เนี่ย เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการลดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด debuff สามสิบเปอร์เซ็นต์ โล่พลังชีวิตเมื่อเริ่มการต่อสู้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนาน สิบ วิ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่สร้างสำหรับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์เมื่อมีคุกกี้เพื่อนร่วมทีมต่ำกว่า สาม ตัว เพิ่มความเสียหายที่สร้าง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่ำกว่า สอง ตัว เพิ่มความเร็วการฟื้นฟู cool time ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันจะเป็นการ buff แบบว่ายิ่งเพื่อนน้อย Eternal Sugar ยิ่งแกร่งนะคะ ความเสียหายของภูตก้อนเมฆ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูในขอบเขตสูงสุด แปด ครั้งทุกๆ ยี่สิบ วิ นาน สี่ วิ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีจากความเสียหายหนึ่งครั้ง อันนี้ฉันอ่านไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่เอาเป็นว่าชีจะเสกก้อนเมฆมาช่วยโจมตี แค่นั้นแหละ แล้วก็มาช่วย buff เพื่อน ซึ่งมันคือ passive สีชมพูตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลย เอฟเฟกต์เมื่อคุกกี้เพื่อนร่วมทีมต่ำกว่า สาม ตัว เปลี่ยนรอบการทำงานให้เป็น สิบห้า วิเนี่ยเห็นปะก้อนเมฆจะทำงานบ่อยขึ้น แล้วก็ลดพลังโจมตีของอีกฝั่งหนึ่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะนาน สิบห้า แล้วถ้าต่ำกว่า สอง ตัว ก้อนเมฆก็จะโหดขึ้นอีก เปลี่ยนเป็นทำงานทุก สิบ วิ แล้วก็เพิ่มความเสียหายทุกธาตุ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วิ ก็คือสนั่นเลยนะคะ ชีมี summon เป็นก้อนเมฆน้อยๆน่ารักน่ารักมาช่วย แล้วตัวชีก็โหดอยู่แล้วด้วย มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองแบบโชว์ skill ให้ดูก่อนนะว่า skill ภาพรวมชีเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะเริ่มเลย อยากเห็น skill แบบว่าช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ นี่เห็นปะชีมีก้อนเมฆอ้วนๆน่ารัก เออเลิศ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 นี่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 อ่าชีโดนสถานะผิดปกติ เดี๋ยวรอก่อนเว้ยแล้วแบบมันจะมีแบบคลื่นๆตรงเนี้ยเป็นความสามารถของก้อนเมฆนะคะ ที่แบบชีจะทำทุกกี่วิกี่วิก็ว่าไปเมื่อกี้ที่เราอ่านเนี่ยเห็นปะเนี่ยก้อนเมฆชีจะ activate ลองดู skill นะคะ เตรียมนะ ปึ้ง
สักหน่อยไหม
ช่ำมาก ความสวยมาก นี่แช่มอนได้ด้วย ความจึงมาก รู้สึกหอมหวาน รู้สึกจึง รู้สึกสวย อยากรู้ว่าแบบ ถ้าชีแบบ โดนทำลายเยอะๆ คือมันจะเป็นยังไง แต่จากที่ฉันเห็นนะ ชีแทบไม่เจ็บเลยอะ ชีไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย เพราะว่าชีอะฮิวตัวเองได้
สักหน่อยไหม
ดูสิ เลือดเด้งนะ เลือดเด้งอยู่ ความจึงมาก ฉันโซโล่ด่านด่านสุดท้ายแบบ normal ได้อะ ด้วย Eternal Sugar เพราะว่าชีแบบฮิวตัวเองได้อะ แล้วตอนจบคือแบบเวอร์มาก
ก็บอกว่าไม่ต้องพยายามมากไง
Oh my god ถ้า pose อะไรคือถูกต้องไปหมด ตัวละครนี้ถูกต้องไปหมด คุกกี้แนะนำอ่ะยังมีเพียวอยู่เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะแบบ ยังได้อยู่ไหมเพียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามีคนบอกว่าจะเอามาแทน Burning Sprite ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะนั่นหมายความว่า
เจ้านี่ตัวปัญหาจริงๆเลยนะ
จะไม่มีตัวยืนเลยนะคะ คือชีสามารถยืนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ไม่รู้นะ แต่สำหรับฉันนะ ฉันขอลองเอา เอาเพียวออกก่อนไหม แล้วก็ลองเอา Burning กับ
เจ้านี่ตัวปัญหาจริง
Eternal มาอยู่แบบนี้ตอนนี้ฉันจะมีปัญหาที่ว่า Arena มันรีไง เราก็จะแบบไม่รู้ว่าเราเจอกับคนที่แบบสูสีเราจริงๆไหม เพราะฉะนั้นฉันจะฝึกกับทีมตัวเองก่อน เป็นทีมเก่านะคะ versus ทีมนี้เนาะ แล้วเราจะมาเทียบกันว่า เอา Eternal Sugar เนี่ยมาแทนใครจะดีกว่า โดยตอนแรกเราจะลองเอาเพียวออกก่อนนะคะ นี่นี่นี่ดูช้าๆ อันนี้จะเป็น Eternal Sugar Cool Time ก่อนนะ Oh my god Oh my god Oh my god จบ นี่คือเหตุผลสินะว่าทำไมเพียวยังอยู่ โอเค เข้าใจเรื่องละ เพราะว่ายังไง นาง Shadow Milk ก็ล็อกตายอยู่ดีอะ Shadow Milk คือมาถึงล็อก Eternal Sugar ขีด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเพียวยังอยู่ เพื่อมาชุบ Eternal Sugar ค่ะ เริ่มเข้าใจคอนเซปต์ละว่าทำไมเขาเอาไอ้ตัวนี้ออก แล้วก็เอาเพียวใส่เข้ามา
น่ากลัว
แต่แบบมันจะกลายเป็นว่าเราไม่มีแนวหน้าเลยนะ Eternal เป็นแนวหน้าไปเลยอย่างเงี้ยหรอ เอาลองดูนะ แบบว่ามีเพียวมาชุบให้อะนะคะ อ่ะฝึกฝึก แต่อันดับแรกอะ Eternal Sugar ฉันว่าควรทำเลือดอะให้เยอะกว่า ภูตอัคคีด้วยเนาะ เพราะว่า
หน่อยไหม
ภูตอัคคีจะได้โดนล็อก เนี่ยแบบเนี้ย นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ทำไม Eternal โดนล็อก ฉันไม่เข้าใจ
หน่อยไหม
ถูกไหม เพราะว่าภูตอัคคีอ่ะมันควรโดนล็อก เออ ก็ ก็งงอยู่ แต่ชียืนได้อ่ะ ชียืนได้ ถามจริง แบบ หา อะไรใหม่ๆ โอ้โห แล้ว damage เยอะสุดด้วย damage อันนี้คือฉันใช้เป็น cool time นะ damage เยอะสุดนะตอนเนี้ย oh my god เนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ เพชรถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็คือ Burning Spike ตกนะคะ Burning ตุบ Eternal Sugar กันซีน แล้วเป็นตัวความสวยยืนแนวหน้า อะไรใหม่ๆ มาฉันชอบมาก แล้วถ้าเกิดว่าฉันเอาอย่างเช่นอืม Shadow Milk ออกล่ะ แล้วเอา Burning ล่ะ แบบนี้ล่ะ เพราะว่ามันจะได้ buff ธาตุไฟสองตัวนะคะ แล้วมีเพียวคอยชุบด้วย แล้วเรากดฝึกกับทีมที่ไม่มี Burning เออ มาดูกันว่าแบบไหนจะจึ้งกว่า เอา Shadow Milk ออกไปเลย จะเป็นยังไง แต่ฉันแอบรู้สึกว่า Shadow Milk เนี่ย มันลดนะ ถ้าเอาออกนี่คือแบบมอมปะฝั่งเนี้ย ฝั่งการบ้านฉันเนี่ย เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะคะ อ่ะลองดูลองดูลองดู ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ เพราะว่า buff ธาตุไฟก็แอบจึ้งไง เออ นี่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 หุยคือทีมฝั่งเนี้ย ยังสุขภาพดีอยู่เลยอะ่ะ ถามจริง ถามจริง Eternal Sugar Tank อะไรใหม่ๆ มาก Oh my god เอ็ม วี พี ฉันชอบมากแล้ว damage เยอะสุด งง damage เยอะสุด ถ้าเราใส่ Shadow Milk ไปปุ๊บ แล้วเราเปลี่ยนนาง Snap ออกล่ะ แล้วใช้เป็นฟีนองเซียยืนข้างหน้า เออ เพราะว่าเราไม่สามารถใส่พวกตัว Beast Legend ได้แล้วไง ใส่ฟีนองเซียเข้าไป แบบนี้จะเป็นยังไง ฟีนองเซียตอนนี้ของฉันคือมันเริ่มที่ สอง วินะ เพราะว่าฉันใช้ cool time เยอะมากนะคะ เดี๋ยวลองดูนะว่า ทีมที่มีฟีนองเซียยืนให้แบบไม่มี Snap กับทีมที่มี Snap มันจะเป็นประมาณไหน อันนี้ฉันยังไม่ได้จัดแบบท็อปปิ้งจริงๆจังๆนะ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราต้องมาแบบจริงจังเรื่องการจัดท็อปปิ้งมากกว่านี้เนาะ แต่ถ้ามีฟีนองเซียมาช่วยเนี่ยก็แอบสนั่นปะอ่ะเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะคะ แต่ยาย Snap มันจะแบบง่ายไง อุ๊ย เดี๋ยวนะ พูดอัคคี โอเค ใช้ชุบเพียวเฮ้ย Eternal ผิด เดี๋ยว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  Eternal ผิดเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันว่ามันสูสีมากเลยนะ ประเด็นก็คือ Eternal ตุยอ่ะ ก้อนเมฆยังอยู่เลยอ่ะ ก็คือก้อนเมฆอ่ะ คอยช่วยตลอด เฮ้ย เอายังไงดีมันสูสีมากเลยอ่ะ เออฉันขออีกรอบหนึ่งได้ไหม อ่ะ ลองดู damage นะ damage พอๆกันอยู่นะ ฉันว่าถ้าเราจัดท็อปปิ้งหรือบิสกิตของฟีนองเซียให้ดีกว่านี้ มันน่าจะโหดเลยนะ ทีมฟีนองเซียเนี่ย เอาดีๆ ขอลอง สองจุดห้า นะ ยังไง โอ้ยคือฉีดตัวอีกละ โอ้ย ฉันว่ายายฟีนองเซียเนี่ยมีโอกาสมากเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ รอบนี้ฝั่งฟีนองเซียชนะนะ
สู่เงาแห่งความจริง
เอาดีๆ เอาดีๆ นางสแนปนี่คือแบบแอบสู้ฟีนองไม่ได้ ฉันว่าฉันต้องไปปรับฟีนองเซียเพิ่มหลังจากนี้ละ คือถ้าฟีนอง comeback เนี่ยดีนะ เพราะว่าชุดชีสวย และชีเล่นคู่แบบ Eternal Sugar เนี่ย คือมันจะเป็นความสวยสองตัวละ ฉันว่าฉันให้เลยนะคะ แล้วถ้าเพียวเนี่ย แต่งตัวแบบให้มันหวานๆเนี่ย เนี่ยหวานๆอย่างเงี้ย เนี่ยทีมหวาน ทีมหวานมากแต่ผู้ดักคีคือไม่ขอนับแล้วกันนะคะอ่ะฉันลองจัดเพิ่มฉันลองจัดทีมเพิ่ม น้องเยติตอนนี้ฉันใช้เป็นโจมตีล้วนนะคะ ให้น้องแบบ skill ช้าๆไปเลยแต่ว่า heal แรงเนาะเยติเนี่ยก็ค่อนข้างจะมามืดนะส่วนตัวรู้สึก มาจะเป็นยังไง แบบช้าๆเลยนะ เอฟเฟกต์มันเวอร์มากเลยอ่ะคือชอบมาก อุ้ยตุย ยังไงดีน้องเยติ อุ้ยโดนแช่แรงมากเลยอ่ะ นาง Eternal Sugar แช่แรงมาก เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เยติแอบกัน damage ให้เพื่อนเยอะนะ Oh my god เยติแอบแรง เยติแอบรับ damage ฉ่ำถ้าแบบเนี้ยถ้าเยติชนะฟีนองเซียนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเยติไปสู้กับสแนปอีกทีหนึ่งอะสแนปจะชนะเยติปะ คือมันจะเป็น cycle แบบว่า คล้ายๆแบบ กรรไกรค้อนกระดาษอย่างงี้ปะ เดี๋ยวขอลองดูนะถ้ารอบนี้เยติชนะอีกเดี๋ยวฉันจะลองเอาเยติไปสู้กับสแนปอีกรอบหนึ่ง นะคะ ชนะไหม คือชีชนะนะ ชนะฟีนองเซียแบบใสๆเลยอะ เออ อ่ะลองลอง ลองเยติตีกับสแนปเริ่มค่ะสแนปปะทะน้องเยติ ถ้าเกิดว่า Snap ชนะเนี่ย นั่นหมายความว่า Snap ชนะเยติ เยติชนะฟีนอง ฟีนองชนะ Snap จะวนเป็นแบบนี้หรือเปล่า อ่ะมาลองดูนะคะ ใช่ไหมลองดูนะ ฉันรู้สึกว่ามีโอกาสนะ อุ๊ย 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 เยเยติแอบแรง อุ๊ย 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 อย่าบอกนะคะว่าเยติจะเลิศที่สุด วายแรงนะทีมเยติอ่ะ
หาอีกนะ
อเมริกา แล้วทำไมเยติมันฮิวตั้งสิบห้าล้านเลยอ่ะ Snap ฉันเนี่ย ใช้โจมตีเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยฉันขอเคาะว่าเยติละกันอะ เยติฉันใช้โจมตีล้วนนะคะ Snap ฉันก็ใช้โจมตีล้วนนะ แต่ฮิวไม่เท่า ตั้งไว้ว่าทีมนี้เป็นทีมที่จึ้งก่อน ตอนนี้นะ ในตอนนี้นะ ในอนาคตไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาแจงท็อปปิ้งกับบิสกิตกันก่อนจบคลิปนะคะ ท็อปปิ้งกับทาท็อปปิ้งของน้องเยติ ใช้เป็นโจมตีล้วน เน้น cool time พลังโจมตีอัตรา cri นะคะ ไม่ต้องมีลดความเสียหายเพราะว่าน้องไม่โดนตีนะคะ แล้วก็บิสกิตเนี่ย อย่างที่บอกเมื่อกี้อัตรา cri พลังโจมตีตลกตลกไปเลย ในส่วนของ Eternal Sugar ฉันแอบเคาะไว้เลยนะว่าเป็น cool time ฉันเคาะเลยว่า cool time พลังโจมตีเนี่ยคือไม่น่าจะแบบรวดเร็วอะเพราะว่า cool time รวดเร็วกว่า แล้ว damage แรงเท่าคนอื่นและแรงกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้น cool time ไปเลยทาท็อปปิ้งก็ cool time เน้น cool time เยอะๆ ตอนนี้นะคะ cool time ยี่สิบหก เลย เพราะว่าทุกชิ้นติด cool time ออฟลองทั้งหมด แล้วก็เน้นลดความเสียหายพลังโจมตีอัตรา cri อะไรก็ว่าไปนะคะ ในส่วนของบิสกิตใช้เป็นเพิกเฉย สี่ ช่อง เพิกเฉยภาพรวมตอนนี้ของฉันคือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิกเฉยให้เยอะที่สุดให้มันแรงที่สุด ในส่วนของ Shadow Milk ใช้เป็นโจมตีล้วนนะคะ ห้า ช่องบวกทาท็อปปิ้งโจมตีล้วน เน้นลดความเสียหาย cool time พลังโจมตีอัตรา cri เหมือนเคยนะคะ แล้วก็บิสกิตเพิกเฉย สี่ ช่องเช่นเคยนะคะ เน้นเพิกเฉยอีกแล้วเนาะ ในส่วนของเพียวเนี่ย ฉันแอบไปเปลี่ยนมา เพียวเนี่ย ฉันแอบใช้พลังชีวิตล้วนนะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าเพียวเนี่ยค่อนข้างจะตายง่ายมาก ฉันก็เลยยัดพลังชีวิตให้มากที่สุดไปเลยทาร์ท็อปปิ้งพลังชีวิต ท็อปปิ้งห้าชิ้นเป็นพลังชีวิต เน้นลดความเสียหาย cool time พลังชีวิตนะคะ เอาให้มันอึดๆไปเลย แต่ในส่วนของบิสกิตเนี่ย ฉันจะใช้เป็นลดความเสียหาย สี่ ช่องนะคะ เพราะว่าเพียวเนี่ยต้องใช้ลดความเสียหายโดยรวม ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะ boost cool time ของตัวเองขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็น passive ของตัวละครนะคะ อย่าลืมทำลดความเสียหายของเพียวให้ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เลยต้องเป็นบิสกิตลดความเสียหาย ในส่วนของพูดอัคคีฉันก็ใช้เป็น cool time แล้วนะ ฉันเปลี่ยนเป็น cool time นะคะ เน้นออก skill เร็วๆ ลดความเสียหาย cool time พลังโจมตีอัตรา critical เช่นเคยนะคะ ที่ต้องโฟกัสทาท็อปปิ้งก็เป็น cool time ในส่วนของบิสกิตก็เป็นเพิกเฉยลดความเสียหาย สี่ ช่องอีกแล้วนะคะ แบบว่าเยอะๆจึ้งๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up ประมาณนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าอยากลองตัวอื่นเนี่ย อย่างเช่นว่าน้อง Snap อ่ะน้อง Snap จะเป็นโจมตีล้วนนะคะทาท็อปปิ้งโจมตีล้วนเลย แล้วก็เน้น cool time พลังโจมตีอัตรา cri ไปเลย แล้วก็ในส่วนของบิสกิตเนี่ยฉันใช้เป็น cool time ล้วน เพราะว่าน้องต้องออก skill เร็วนิดนึง เพื่อที่จะแบบว่า heal ได้ทันเนาะ แต่ถ้าเป็นฟีนองเซียตอนเนี้ยฉันแอบใช้เป็น cool time ล้วนนะ ซึ่งในความรู้สึกฉันนะ ฉันว่าไม่ต้องเป็น cool time ล้วนก็ได้ ใช้เป็นลดความเสียหายก็ได้หรือ cool time ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ชีอึดยืนได้ใน fight ในส่วนของบิสกิตเนี่ยฉันใช้เป็น cool time ล้วนเช่นเดียวกัน ฉันอาจจะต้องเปลี่ยนนะ ในอนาคตฉันว่าฉันจะเลือกเป็นชิ้น ลดความเสียหายที่ติด cool time มานิดหน่อย อย่างเช่นชิ้นนี้นะคะ ลดความเสียหาย สาม ช่อง cool time ฉันเปลี่ยนเลย อ่ะฉันใช้ชิ้นนี้เลยนะคะ เพื่อความอึดประมาณนี้เนาะส่วนไอชิ้น cool time เนี่ยจะใส่ผสมก็ได้ เป็นลดความเสียหายสักหน่อยก็ดีนะ เนี่ยเป็นชิ้นลดความเสียหายสักหน่อยก็ดี ในส่วนของสมบัติทุกทีมตอนนี้ฉันใช้เป็นสร้อยเบอร์รี่ ขวดทะเลทรายแล้วก็นาฬิกานะ แต่ว่ามันจะมีสมบัติใหม่ในอนาคตด้วย เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันว่าจึ้งหรือเปล่า ในตอนที่ Arena มันค่อนข้างจะคงที่เนาะ เอาเป็นว่าขอจบการรีวิวคุกกี้ Eternal Sugar ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet กันด้วยนะ ถ้าใครกดไลค์ขอให้ Eternal Sugar มาหาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละค่ะ บาย